พบกันอีกแล้วนะครับกับซินแสหมิง นะครับดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลังสองห้าหกแปด นะครับจะเป็นอย่างไรและในครั้งนี้จะเป็นของชาวลัคนาราศีพฤษภ ในขณะที่คุณฟังคำพยากรณ์ของซินแสหมิงตรงนี้อยู่ดาวตรีเทพทั้งหมดสามดวงได้แก่ดาวราหู ดาวพฤหัสและก็ดาวเสาร์ก็ได้ขยับย้ายเป็นที่เรียบร้อย แต่การขยับย้ายตรงนี้นะครับมันมีความแปลกแหวกแนวคือมันมีเดินหน้าถอยหลังของมันอีกซึ่งเอาเถอะ อย่าไปสนใจคุณฟังคำพยากรณ์แล้วเอาไปใช้อย่างเดียวเพียงพอแล้วนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะ ดาวพฤหัสได้ย้ายนะครับไปสู่เรือนการเงินของคุณ นะครับเท่ากับว่าดาวเจ้าเรือนลาภะไปอยู่ในเรือนกระดุมพระ มีโอกาสจะได้เงินได้ทองได้ที่ได้ทางหรือได้รับของมีค่านะครับไม่ว่าจะเป็นเงินสดที่ดิน นะครับหรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆจากผู้หลักผู้ใหญ่มีความเป็นไปได้อย่างนั้น อย่างไรก็ดีเปิดมานะครับครึ่งปีหลังกรกฎาสิงหาสองเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยกับภาระที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องของงานหลายคนจะต้องเดินทางอาจจะด้วยเพราะงานหรือครอบครัวอะไรต่างๆซึ่งแน่นอนที่สุดก็ให้ความหมายไปในทิศทางที่ดีกรกฎาสิงหานะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี กันยายนนะครับอาจจะมีโปรเจกต์หรือได้ทำอะไรบางอย่างเพิ่มในเรื่องของงานนะครับแล้วก็ตุลาพฤศจิกาช่วงนั้นไปได้ดีอยู่แต่ให้ระวังปากเสียงภายในบ้าน หรือใครที่มีคู่หรือคนรักอยู่อาจจะต้องได้เจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างเพราะงานหรือเพราะ ในเรื่องของครอบครัวต่างๆมีความเป็นไปได้ทั้งหมด คุณอาจจะต้องเดินทางทำให้ไม่ค่อยได้เจอกับคนรักคู่ครองก็เป็นไปได้ แล้วก็เดือนธันวาคมก็เป็นเดือนที่แฮปปี้ดี ภาพสรุปโดยรวมๆในปีสองห้าหกแปดในช่วงครึ่งปีหลังนั้น เป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงมีความสำเร็จในเรื่องของงานดีเป็นช่วงที่ชะตาชีวิตจะหมุนไปเจอกับอะไรที่มันแปลกออกไปจากเดิมแต่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณเองนั้นแฮปปี้กับมัน ในเรื่องของการเงินส่วนใหญ่แล้วชาวลัคนาราศีพฤษภมักจะได้อะไรแบบไม่ได้คาดคิดเสมอเช่นได้เงินจากผู้ใหญ่ได้เงินจากงานอะไรที่คุณเองนั้นก็ไม่ได้คาดคิดไม่ได้ตั้งหวังไว้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จตามที่คุณเองนั้นปรารถนา ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ดาวเสาร์ได้โคจรอยู่ในเรือนเขาเรียกว่าเรือนลาภะ นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าเรือนลาภนะครับ ก็จะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินอสังหาริมทรัพย์เป็นแน่แท้ ดูทรงแล้วจะเป็นช่วงจังหวะที่ถ้าคุณได้เริ่มธุรกิจอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วไปเกี่ยวกับการซื้อขายของใหญ่ๆก็มักจะนำพาเอาความสำเร็จมาให้ ยังรวมความไปถึงธุรกิจหรือการงานที่ติดต่อต่างประเทศด้วย ในเรื่องของความรักต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีพฤษภคุณมีความหนักแน่นในเรื่องของความรักอยู่แล้ว ความหนักแน่นความจริงใจของคุณนั้นนะครับทำให้ความรักของคุณดำเนินผ่านไปได้ในช่วงครึ่งปีหลังตรงนี้ จะมีบ้างก็การขัดแย้งจุกจิกน้อยใจเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆคุณอาจจะห่างกับแฟนกับคนรักบ้างเพราะการเดินทาง แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความถึงความความขัดแย้งที่นำไปสู่ปากเสียง มันเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตของแต่ละบุคคลนั่นเอง ภาพโดยรวมถือว่าครึ่งปีหลังก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ อย่าลืมกดติดตามนะครับ YouTube แล้วก็ TikTok นะฮะของทาง Bright ที วี Bright Today ไว้ในทุกช่องทางทาง ไอ จี ด้วยทางบ้านสีฟ้าด้วย แล้วก็ทุกทุกโซเชียลของซินแสหมิง เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงก่อนใคร โชคดี